ตอนนี้ยายก็จะมาเตรียม เครื่องจะชุบเถ้า เตรียมเครื่องก่อน หั่นหัวหอม หั่นต้นหอม ใส่กับเถ้า พอมึงมาแล้วมึงเอาไปได้รถนะ กูจะไปบ้านกุนบุญได้ เอาเขาว่าไปหา หรือ หาเพลือ ชะเยียนบ่ มื้อแลงพุ้นบ่
ไปก็ไปที่ไหน
มันหามาแล้ว ใช้มาแล้ว ผัด รถก็ผัดเสียไป ผัดบ่มีปัญญาโชค
ไปเอาอยู่ ไปเอาอยู่
คือไม่เห็นเลยเหล็กเลย
ตอน
ธรรมดามันก็ต้อง
เดี๋ยวมัน
กินข้าว
ธรรมดาก็หลับดื้อมาไปแหลกมาสบาย
เอายอด
น้อยน้อย
มื้อนั้นอียุ้ยก็เก็บได้มื้อนั้นน่ะ
ตอนนั้นน่ะกัน
ตัวนั้นน่ะ
อาจารย์เอ็ดไม้รักนั่นน่ะ อันละบาทบ่ลูก
เออ
ลืมเนี่ย อาจารย์สั่งเอาที่ลืมเนาะ เจ็ดเอา 1,000 บ่ โตแล้วผ้าขึ้นแบบ ที่แรกขึ้นแบบผู้นี้แล้วก็มาไปผู้ลืม ผ้า ลืมเรามันจะพูดแล้วแบะมาครับ มันใหญ่เลยหัวอาจารย์ว่า จะห้าสองนิ้วนี่ได้ นี่เด้ออาจารย์ซ้ำนี่ได้นี่ อันนี้
รับยางบ่
มีหลักก็จะพูดเบ้ไหม
เอาแล้วไปตกอ่ะ
น้ำน้ำห้วยสีทานนั้นแห้งแล้วบ่วะ
ไม้ก็เอา
น้ำบ้องเชิงอันเถียงเจ้าน่ะแห้งแล้วบ่ อุกลุกนะ เออ เชิงเถียงเจ้าน่ะ
เราไม่ได้เอาบางคือ
ค่อยไปมื้อหันมันยังบ่แห้ง
เงาไม่โก้แล้วมันเล่าเลยเอาประมาณสองคน มันไม่ได้เอา เออ เอาบางเลยได้
หน่อไม้เฮาบ่ออกบ่ หน่อไม้เหลือง
ไปมาแล้วโค้กับยอมก่อน ครั้งนี้แม่ยอม อาจารย์ยอมก่อน เอามาให้ชุดนี้จะเอามาหลายๆ เด้อ เอามาแล้วพอแล้ว
เอาไปเสียบรุ่นที่นี่ดีเนาะ
เออ อย่างคำพูดอย่างมันดินอ่อนอยู่ อย่างฮอดอย่าง
เอาไปซักเพื่อขุดหลุมไปเทเอา ยังมีเลย เออ เอาปั๊บ
ลืบแล้วบ่นะ หรือยัง
บ่ลืบแล้ว เอาสิเอาเลยนี่
บ่
เอาเลยเว้ยนะ มีแต่แดงมันซื้อก็แล้ว
โอ้ย มันก็โคตรสบาย เดี๋ยวว่าลืบๆ อยู่กันกับเราครับ เด้ออาจารย์นะ
โอ้ย 3 บาทอยู่นั่นเลย
โอ้ย มีแต่ 3 บาทแล้ว จะเครื่องบุ ได้เงินนำลาเธอเนาะ ลืมแล้ว โตไปเอ็ดแบะมาไว้ 300 เฮ้ย หนักเลยแบะ อ๋อ สาม
แสดงว่าผ้าไปดีเลย
ผ้าแล้วก็ลืบเรียบร้อยแหลมมาพร้อม แล้วการเถือก็ลืม ฮะ ได้เงินเท่าไหร่ 800 บ่หรือ 700 ก็ว่าเอ็ดไปได้ 700 บ่ ถ้ามัน โอ้ย โห เอ็ดมาตรฐานหนา โอ้ย
อันเด้เต้นอยู่หั่นน่ะ บักคำไปเอามากางไหม น่ะ มากางมันบ่ทำมันเลย ที่เลือผ้ามันอยู่เลยสุด
ผ้ามันก็อยู่เนาะ
ผ้าเต้นน่ะ มากางนี่แหละ เราเพิ่งเฮ็ดห้องน้ำมา เบิ่งให้ค่อยแน่ อันขุดหม่องใด
ฮะ ของเจ้าเป็นมุงหลังคาแล้วก็สิเลอแล้วจ้ะ
ก็นั่นแหละ คอยว่าคอยอยู่นี่ ฮะ นั่นเด้
เออ ก็มาพึ่งกลางแล้วเนี่ย
หัวได้ไฟ ที่ไฟปีเสียมันไหม้แหละ
ก็เบิ่งตัว
อันแบบเหล็กแบบเอ็นราคาแบบเป็นจอกนั่นน่ะ เออ พระสลาเห็นอยู่
เสียเบอร์หั่นน่ะ
บักโตมันแล้วมันไปแล้วบักเอกเอ็ดน้ำยานะ ถามนี่มันเว้าอายมัน มันเว้า
โอ้ บักตองมันก็นี่แล้ว
ฮะ
จักบักตองบักตี จักผู้ใดเป็นพี่เป็นน้อง
มันเว้าอยู่ บัก มันเว้า
ที่เรามันยาเราล่ะ
อ้ายข้อยนี่ยะ มันเว้า ว่ากันแล้วว่ามึงมีแม่นบ่ บ่ บ่แม่นข้อยได้ มันเว้า อ้ายข้อยนั่นเฮ็ด มันเว้า อ้ายกูน้องมันนี่มันว่า เออ
ยาไปแล้ว
โอ้ ไปเถอะ
มารู้จัก รู้จักมา โอ้ย คือจำมุ่งนี้ก็บักอันนี้มันว่า นี่แหละ อันนี้ก็ที่เราแล้ว เลาะเซมเลยบ่แบบนี้นะ
เซมเอาแล้ว
และเขาแล้วมีเว้าเลยแหละ
สมมุติให้เบิ่งเนาะ
ไปแล้ว มึงเข้ามาเพิ่นคือมีลืมพะเนี่ย ผมว่าได้ ว่าลืมเขาเนี่ยอย่างน้อยเห็น โอ้ย เห็นเว้ากะ ไงบาดมือตาโน่ โอ้ย ผมหักผมเป็ด เยี่ยมบาดมือผมดึกไปเลยว่ะ
เฮ็ดให้เบิ่งนะ เออ 10 บาท
แล้วคุณลุงมี 10 บาทอีก
เออ 100 หลุม
เขาพูดอีเสือตัวเขาซื้อหุกแยกก็บอก บอกหมดแล้วบ่บาดนี้หุกแยกนะ เหลือแต่หมอกับรอยยิ้ม แนวนั้น
ยางมันจะปลูกเขายางนี้
อันนี้แท่นซื้อเอาตัวยางแล้วก็ อันนี้ก็ อันเขาอันนี้ก็คือพ่อนี่ก็ซื้อเอาเขาบอก
เออ คนละครึ่ง
อ๋อ
ของผู้ช่วย
ไม่ต้องมือไม่เอาก่อน โอ้ ใครอยู่เว้ย โอ้ย ใครของขา นี่แม้แต่ว่าขานี่ ห้ามเส้นเม็ดฟ้านี่เล็กชี้
เสร็จแล้ว เฒ่า
เกี่ยวบ่นี่นะ
เออ
จีแม่จีเฮ้ย
มันไม่ได้เพื่อน